หน้าสีมึงรออะไรล่ะสี ไอ้สีมัวแต่มึงงงอยู่ว่าตัวอะไรเนี่ยไอ้วายผ่านหนามันงงอยู่ว่าตัวอะไรมันเอา ยืนมองยืนมองเขาวายผ่านหนาชื่อ
อะไร
ตัวอะไรวะใช่ไหมไม่ใช่กบแน่นอนแหละเมื่อกี้นี่ งุดงิดใจกับ คนตกปลาคนนี้เด้วะ <laughs> คอกอยู่นี่ตีไปนู่น เดี๋ยวรอก่อนตีรอก่อน เซียนกำลังเปลี่ยนเหยื่อครับ
อืม
แต่ก่อนแต่ก่อนตีขนาดตีสปินยังฟู่อ่ะ เลยครับ เลยเปลี่ยนมาตียดน้ำ
ก็ฟู่เหมือนเดิม
ขอไม่คง
นี่คนตัดให้เนี่ยยืนอยู่นี่
อืม
ในขนาดตัดดอกสปินเนี่ย
เจ็บไหม ซีมึงทำอะไร
นี่เขาตีนเขาใส่รุ่นใหญ่เขาเอาไป
เนาะทีมแก้ฟู่
แต่เขาเอาตะขอไม่ขึ้นเลย
มัน
คิดหรอใช่ไหมมันขาดขาปากเลย
ตีฝั่งนี้ก่อน
ขอยอมเลยดิ สายมันสายไม่ชอบนะสายเก่ามันรู้
เพื่ออะไรเนี่ย
แก้ฟู่แก้ฟู่
แล้ว
หามันเล่นกินอันนี้
เอา
อันนี้มาขิงอะไรแถวนี้
อย่างเงี้ยตัวนี้แหละสัตว์อย่างดังเนี่ย
มันจะตุ้มแน่นอนนะ
คือมันสายเอาสายบาโค้ด
อ๋อเฮีย
บ้าตัวนี้เดี๋ย
จะดูเนาะจะดู
เออ
ก็ดู
เนาะ
เอาแปดโลขึ้นมาแล้วนะเว้ยทำเล่นไป
มาดิเนี่ยมากัดด้วยขอที่กัด
หน้าสีมึงรออะไรล่ะสี
ไล่ปาก
ไอ้
กำลังงงอยู่อะไร
ไอ้สีมัวแต่มึงงงอยู่ว่าตัวอะไรเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย
ตัวข้างหลังก็ตัวอะไร
จนเห็นหลังเดินผ่านหน้าวายผ่านหน้างงอยู่ว่าตัวอะไรมันเอา
เดี๋ยวเราปู
โอ้ประสาทไม่มีเนี่ย แบบพี่ของพี่ภูมิอะไร หนาวกูนะ เนาะ
เดี๋ยวเราตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ยืนมองยืนมองเขาว่ายผ่านหน้าชื่อเอา
เลยเฮียตัวอะไรวะเฮียไป
ตัวอะไรวะใช่ไหมไม่ใช่กบแน่นอนแหละเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรลอยหน้ามาปึ๊บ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 เนาะ
แบบวูดไปเลยเนาะ ตันน้ำไปเลยใหญ่
มันกำลังเครียดมันกำลังเครียดตอนเนี้ย
มันยังไม่ไล่อีกเนี่ยวะโดนขอเบ็ดแล้ว
มันกำลังเครียดตอนเนี้ย กูเนี่ยกำลังเครียดกับพวกเนี่ยตอนเนี้ย เครียดอะไรกันเนี่ย
แล้วว่าว่าโผล่อยู่ขาเนาะ
อืมเอาเอารอเลยแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นั่นเดียนั่นเดียอย่าบังตาเด็กไปละอย่าบังตาเด็กวะ ไอ้สีเอ้ยขึ้นมาเดี๋ยวเบสจะคอขาวแล้วเว้ย เออ
รถมันเลย
ลมมันแรงลมมันแรง
สปินสปินยิงไปใหญ่เลย
สีมันเดินเสียงดัง
มาเบสสามไม้มาไม่กินให้มันลงไป ดูเหมือนไม่ได้อยู่ให้ผม
อยู่
ของนายยังไม่อยู่น่ะ
อยู่
สลิงยังไม่อยู่น่ะ
อยู่ใช่ไหมพี่เอามะขามเทศมาทางลำนู่นน่ะอันนี้
คืองั้นเราได้เยอะ
มาดีดู
เออโยนโยนพันกันบนอากาศมึงจะดึงมายังไงกูถามนี่
ผมเป็นตัด
โอ้แดงเถือกเลยสีรออะไรล่ะ เอ้ยมันมีมันมันขึ้นสองที่วะ
มันมีสองตัวมันเลี้ยงเป็นคู่
นี่ตัวนึงคุมล่างตัวนึง
นี่ <laughs> ทฤษฎีแน่นซะด้วย
โอ้แล้วเอาจริงว่ามัน
<laughs> ทฤษฎีแน่นซะด้วย
เห็นสองตัวเลยเด็กอยู่นี่ตัวนึงอยู่บนเท่านั้นแหละ
มันมีแม่แม่อาจจะคุมบนถ้าตัวใหญ่คุมบน
นี่
คุมมด มาเก็บยังคุม แม่งเอาลูกไปตัวนึงแม่งตามมาตายเลย
ไม่อยาก